สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ชาว FC ทุกคน FC ลุงแขกธนทรัพย์ Channel นะครับผม วันนี้ลุงแขกก็อยากจะมาแนะนำวิธีการทำว่าขณะเราขึ้นไลฟ์สดเนี่ย อันนี้คือสำหรับคนที่ผ่านกฎพี่ยูแล้วนะครับ ผ่าน 4,000 มาแล้ว แล้วก็สร้างรายได้แล้วนะครับ เท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่เก็บชั่วโมงอยู่ก็ยังทำอย่างนี้ไม่ได้ แต่ถ้ารู้ไว้ก็ดีนะครับว่าการที่เราไลฟ์สดเก็บเหรียญอยู่ในโฆษณาจะเข้าระหว่างกลาง ระหว่าง 16 นาที 12 นาที หรือว่า 30 นาทีเนี่ย เราจะตั้งให้มันขึ้นได้ไง ลุงแขกก็มาขอแนะนำให้ทุกคนมาเล่ารู้ด้วยกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็เราก็เข้าไปที่ YouTube เรานะฮะ ช่องเรานะครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มทำการไลฟ์สดนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็ไปกดที่เครื่องหมายบวก บวกตรงนี้นะครับ บวก กดปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าไลฟ์สด แล้วมันก็จะขึ้นมาที่ช่องของเรา วันนี้ลุงแขกขออนุญาตเอาช่องลุงแขกเป็นแบบแล้วกันนะเนาะ เราจะให้เป็นแนวนอนแนวตั้งก็ได้นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูปเล็กๆมือถืออยู่เนี่ย เรากดปุ๊บ จะเป็นแนวนอนนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ชื่อเรื่องนะ ตรงนี้นะฮะ กด แล้วใส่ชื่อเรื่องอะไร ลุงแขกใส่ชื่อเรื่องว่า ลุงแขกแนะนำทำด่านระหว่างกลางขณะไลฟ์สดแล้วกันเนาะ เราก็มาเลือกผู้ชมเหมือนปกตินะครับ เหมือนกับตอนที่เราขึ้นไลฟ์ปกติเลย เราก็เลือกผู้ชม เราก็จะเลือกไปว่า วิดีโอนี้ไม่ใช่เพื่อเด็ก เรากดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดออกไปเลยนะฮะ แบ็กออกไป พอเราแบ็กกลับมา มาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงช่วงที่เราจะขึ้นไลฟ์เลยคราวนี้ จะขึ้นไลฟ์เลย จะทำการเริ่มไลฟ์สดนะฮะ ตรงนี้เริ่มถ่ายทอดสดนะครับ เรายังไม่ต้องกดอะไรนะครับผม ให้เราหยุดตรงนี้ไว้แค่นี้ก่อน แล้วเราก็ปิดตรงนี้ครับ ปิดให้มันดับไปเลย โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปเข้าไปที่ Google Chrome นี่นะครับ Google Chrome ครับผม แล้วก็เข้าไปพิมพ์คำว่า youtubestudio.com นี่ครับพิมพ์ตรงนี้นะครับผมพิมพ์เลยครับแล้วก็กด นี่กดเข้าไปเลยครับ เพื่อเราจะเข้าไปที่หน้าแดชบอร์ดเท่านั้นนะครับต้องเข้าไปที่หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับผม หลังบ้านแดชบอร์ดนะครับเข้าไปยังไงก็มาดูวิธีการเข้านะครับ หลังจากเราพิมพ์ studio youtube.com เข้าไปแล้วเราก็มาพิมพ์คำว่า login นะครับนี่ login เราพิมพ์ก็กดตรงนี้เลยครับ login นะครับกด จึ๊บเข้าไปเลยครับ กด login เลยครับ กดเข้าไปปุ๊บ ระบบก็จะพาเราไปที่ หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับผม เราแป๊บหนึ่งนะครับระบบกำลัง พาเราเข้าไป แป๊บนึง <laughs> จะกดไม่ได้กด2เที่ยวยังไม่ได้ อ๋อนี่ไง ล็อกอินนะครับกดคำว่าล็อกอินตรงนี้กดจึ๊บอ้าว ระบบก็จะพาเราไปที่หน้าแดชบอร์ดของเราแล้วครับผมปึ๊บเดี๋ยวกำลัง run เข้าไปแป๊บนึงนะครับ นี่แหละครับว่าเราจะต้องตั้งไปที่หน้าแดชบอร์ดก่อนนะครับทุกครั้งนะครับผม ถ้าไม่เข้าไปที่แดชบอร์ดเราจะไปตั้ง แบบนี้ไม่ได้นะครับนี่ไงครับได้แดชบอร์ดมาแล้ว ภาพเบลอๆนะครับว่า นี่คือบอกว่าหน้าแดชบอร์ดนี่เห็นไหมครับ หน้าแดชบอร์ดช่องเราเห็นไหมครับนี่ขึ้นมาแล้วครับเนี่ย ขึ้นมาแล้วครับ แล้วเราก็จะไปกด อะไรต่อไปอ่ะมาดูนี่ให้เราไปกดตรงนี้เราใช้มือขยายได้นะครับขยายจื๊บให้มันขยายขึ้นมานะครับ ขยายหน้าจอใหญ่ วันนี้ลุงแขกใช้แท็บเล็ตในการมาเป็น นี่นะนี่ฮะ ให้เรากดตรงที่เครื่องหมายตัวนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่คือหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับให้เราขยายนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเข้าไปตั้งค่านะครับ ขยายแล้วก็ลากมาลากมานี่ครับตรงนี้ครับให้เราไปกดที่คำว่าไปกดตรงนี้ครับที่เป็นเครื่องหมาย สีสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะเนี่ยลุงแขกจะเอาไม้ไปจิ้มตรงนี้ให้นะครับนี่คือ จิ้มเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไปครับ เห็นไหมฮะ ไม้ไม่ค่อยดีอ่ะจิ้มแทนเอามือจิ้มแล้วกันจิ้มเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับจิ้มเข้าปุ๊บเราจะตั้งค่า ให้เรามาจิ้มคำว่าไลฟ์สดตรงนี้เห็นไหมครับนี่คำว่าการถ่ายทอดสด ให้เราติ๊กเข้าไป เห็นไหมระบบกำลัง ลิงก์ให้เราอยู่ มาแล้วเห็นไหมครับนี่ ลุงแขกตั้งค่าไว้เมื่อกี้ว่าเขาบอกเร็วๆนี้ใช่ไหมครับที่เขาบอกลุงแขกใช้คำว่า ลุงแขกแนะนำ ทำด่านระหว่าง กลางขณะไลฟ์สดเห็นไหมฮะให้เราไปกด ที่ ตัวนี้เลยนะฮะที่หน้านี้เลยนะนี่กดข้างหน้าเราเลยกดปุ๊บเข้าไปเลยครับ กดปุ๊บเข้าไปเลยครับกดเข้าไปเลยครับ ระบบก็จะรันให้เรานะครับ รันเพื่อจะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ภาพกำลังเบลอ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะ ให้เราไปกดตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ เหรียญ เห็นไหมที่เป็นตัว S เนี่ย ให้เรากดตรงนี้ก่อนเพื่อจะไปที่ให้เราตั้งเวลานะครับ เห็นไหม พอกดปุ๊บ ตรงนี้ปุ๊บ ระบบมันจะบอกว่าให้คุณเปิดหรือปิดสร้างรายได้ อ้าว เราก็ตั้งกดเปิดอยู่แล้วล่ะ ให้เราไปที่เปิดนะครับผม เรียบร้อยนะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บ ระบบก็จะรันเข้าไป เราก็กดคำว่าสำเร็จเข้าไป พอสำเร็จปุ๊บ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วเห็นไหมครับ เขาจะบอกว่าการตั้งค่าโฆษณาสำหรับเนื้อหาแบบสด ระบบจะแทรกโฆษณาตอนต้นโดยอัตโนมัติ อันดับแรกนี่เขาจะให้พี่ยูเป็นคนทำให้นะครับ เขาบอกว่าให้ YouTube แทรกโฆษณาตอนกลางแทนคุณ แนะนำ YouTube จะพิจารณาโฆษณารูปแบบใดเหมาะกับไลฟ์สดของคุณที่สุด รวมถึงช่วงเวลาโฆษณาจะช่วยให้คุณสร้างรายได้ได้มากที่สุด ไปพร้อมๆกับปกป้องประสบการณ์รับชมของผู้ชม คราวนี้เราจะตั้งเองนะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า กำหนดเวลาแสดงโฆษณา กลางความถี่ที่ตั้งไว้ เราตั้งก็กดตรงนี้ครับ ตรงนี้ นี่เห็นไหมฮะ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาเรากดอันที่สาม กดปุ๊บ ให้เป็นสีแดงเบอร์ พอกดปุ๊บมันก็จะเป็นขึ้นมาตรงนี้เลย ความถี่ให้เราใส่เวลา จะให้เวลากี่นาทีดีในการขึ้น เราก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ จึ๊บ พอกดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นบอกว่า 6 นาทีให้โคขึ้น 12 นาทีให้โคขึ้น 18 นาทีให้โคขึ้น 24 30 อ่ะ ลุงแขกจะมากด เอา 6 นาทีแล้วกันเนาะ เอา 6 นาทีปุ๊บ เอา 6 นาทีปุ๊บ เห็นไหม มันจะขึ้น 6 นาทีทันทีเลย เห็นไหม เห็น 6 นาทีปุ๊บ คราวนี้เราก็มากดตรงนี้ยอมรับนะครับ ยอมรับในการรับ 6 นาที ให้มันเป็นที่จุด อ้าว พอกดยอมรับเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ต้องมาบันทึกนะครับ บันทึก อันนี้มันมองไม่เห็นบันทึก ต้องขยาย ต้องย่อภาพมานะ เห็นไหม บันทึกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงหัวมุมเล็กๆ เนี่ย เดี๋ยวเราแค่ตั้งตะแคงโทรศัพท์ <laughs> ตะแคงแท็บเล็ต เห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีคำว่าบันทึกรายการที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย นี่แหละ ให้เรากดบันทึกเลยนะครับ บันทึกปุ๊บ อย่างเงี้ย เห็นไหม กดบันทึกปุ๊บ บันทึกปุ๊บ มือไม่ เอามือดีกว่า เนี่ย บันทึกปุ๊บ มันก็จะรอแป๊บนึง พอเราบันทึกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่คือใกล้จะจบขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมจบแล้ว คราวนี้เราก็ back ออกไปเลย back ออกไป แล้วก็ไปที่ไลฟ์สดเมื่อกี้เนี่ยอันนี้นี่ที่เราตั้งเอาไว้ตอนแรกเขาเข้าไปที่พี่ยูเลยเห็นไหมเข้าไปตั้งปุ๊บให้เรากดคำว่า เริ่มถ่ายทอดสดได้เลย กดปุ๊บเลยกดเลยนะครับผมกดได้เลยอ้าวลุงแขกก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเอาไว้ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าจบเลยครับแค่นี้เพราะว่าลุงแขกก็ตั้ง ไม่ได้ตั้งค่านอนค่านั่งไว้ให้เห็นนี่พอกดแล้วปุ๊บนะเนี่ยพอกดถ่ายทอดสดปุ๊บมันก็บอกว่าไม่มีการเชื่อมต่อเน็ตโอเคลุงแขกปิดเน็ตแล้ว ก็นี่คือจบแล้วครับว่าสามารถที่จะอันนี้ลุงแขกก็กดทิ้งเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ แค่สาธิตเฉยๆนะครับ ก็ขอจบว่าขั้นตอนการทำนี้สำเร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็ทำตามแล้วกันนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ได้รับความรู้นะครับผม สวัสดีครับ